นายอธิวัฒน์ สุคนธประดิษฐ์ รองอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำ ประธานพิธีเปิดการประชุม เชิงปฏิบัติการสรุปผลการดำเนินงาน ฝึกอบรมเสริมสร้างความเข้มแข็ง ของผู้รู้ประจำสถานีเตือนภัยล่วงหน้า Early Warning สำหรับพื้นที่เสี่ยง อุทกภัย ดินถล่ม ในพื้นที่ลาดชัน และพื้นที่ราบเชิงเขา โดยนายการุณ เปรมบุตร ผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนาอุทกวิทยา เป็นผู้กล่าวรายงาน กรมทรัพยากรน้ำตระหนักดีว่าผู้รู้ประจำสถานีเตือนภัยล่วงหน้าน้ำหลากดินถล่ม ในพื้นที่ลาดชันและพื้นที่ราบเชิงเขาดำเนินไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดผลสัมฤทธิ์ตามที่มุ่งหวัง จึงได้จัดสรรงบประมาณในปีพ.ศ. 2563 เพื่อดำเนินโครงการเสริมสร้างความเข้มแข็งของผู้รู้ประจำสถานีเตือนภัยล่วงหน้า Early Warning สำหรับพื้นที่เสี่ยงอุทกภัย ดินถล่ม ในพื้นที่ลาดชัน และพื้นที่ราบเชิงเขา นายอธิวัฒน์ สุคนธประดิษฐ์ รองอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำ ขอชื่นชมสำนักวิจัยพัฒนาและอุทกวิทยา และส่วนอุทกวิทยา สำนักงานทรัพยากรน้ำภาค 1 ถึง 11 ที่ช่วยกันดำเนินโครงการ ฝึกอบรมจนแล้วเสร็จ บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ อีกทั้งยังได้จัดประชุมเชิงปฏิบัติการครั้งนี้ขึ้น เพื่อสรุปผลการดำเนินงานฝึกอบรมที่ผ่านมา และร่วมกันทบทวนแนวทางเสริมสร้างความเข้มแข็งของเครือข่ายผู้รู้ประจำสถานีเตือนภัยในอนาคต
ประจำสถานี แล้วก็เครือข่าย สถานีละคนสองคนก็แล้วแต่ทางภูมิภาคนะครับ แล้วเราได้มาระดมสมองกันแล้วว่า จากที่เราดำเนินการอบรมไปแล้ว มันมีปัญหาอุปสรรคอะไร มันมีจุดบกพร่องอะไร เราจะเติมเต็มตรงไหน เพื่อเราจะพัฒนาในโอกาสต่อไป ซึ่งในระดับที่เราวางเอาไว้เนี่ยที่ทางสวพวางไว้โดยดร.เข้มเนี่ยนะครับ